สวัสดีครับท่านผู้ชม ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เป็นอย่างเต่าเต่าเป็นอย่าง อืม อันนี้ เป็นแนมหนาบัววันนี้ อืม มา โอ้ดำทุกเชือกเลย โอ้ เอ้า อ๋อมาแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ ไม่มีภาพหรือเสียง เอฟ ซี เห็น เห็นเห็นเห็นเสียงไหม มีภาพมีเสียงไหม เอฟ ซี ท่านใดเห็นเม้นหน่อยครับ เม้นหน่อยครับ อืม ไม่มีเลย ดีแล้วจ้าอ๋อดีแล้วจ้าคุณแม่เล็ก ครับดีแล้วครับช่วงนี้ฝนตกนะครับยังไม่ได้ลองชุดให้เด้อ วันนี้ ก็พาโซ่ไปหาหมอครับตั้งแต่เช้าเลย รอผลเอ็กซเรย์อะไรอะไรซีซีอะไรนะ ซีทีสแกน เอ็ม อาร์ ไอ อ๋อ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เอ็ม อาร์ ไอ มา ตั้งแต่เช้าอะครับแค่ เอ็ม อาร์ ไอ ก็เป็นชั่วโมงแล้วแม่พี่ โอ้โหมันไปนั่งรอ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วก็กว่ากว่าหมอจะมาอีก ค่า เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ แปดพันห้าร้อย นะครับ <laughs> ก็เลยเอาวะ ดีกว่า ไม่รู้วะก็เลย เอ็ม อาร์ ไอ ไปเลย นะ ตอนแรกเข้าไป เข้าไปหมอบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเป็นคือหมอแต่ที่ก็ ก็อาจจะไม่เหมือนกันนะบอกไม่เป็นไรหรอก เอ็ม อาร์ ไอ จริงๆหรอ คุณหมอก็ว่า เราอาจจะเป็นเด็กอะเนาะเลยไม่อยาก เอ็ม อาร์ ไอ เพราะมันแพง ก็เลยบอก เอ็ม อาร์ ไอ ครับ พอ เอ็ม อาร์ ไอ เสร็จ ก็รอผลอีก โอ้เกือบบ่ายโมงครับ ตั้งแต่เช้าเกือบบ่ายโมง เสร็จปุ๊บ อ่า เสร็จปุ๊บ ก็มาคุณหมอก็มาดูแฟ้ม แฟ้มภาพที่สแกนนะฮะ ก็จะไล่เป็นกระดูกข้อๆไป ทีนี้มันจะเป็นภาพขาวดำอะเนาะ ตรงที่มีความเข้มข้นมากมันก็จะออกสีขาวๆใช่ไหม หมอนรองกระดูกของโซ่มันจะมีหลายชิ้นของของคนเรามัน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 มีหลายชิ้น แต่พอมาชิ้นสุดท้ายอ่ะมันดำนะครับ มันดำเพราะว่ามันเสื่อม ซึ่งเขาเห็นเต่ามันเล่นอะไรของมันวะคนเดียวเล่นกับไอ้ลูกสับปะรดมีละเต๋าเองยังมาขัดเต๋าจะจ้องไอ้บัวละเต๋าไปกัดกันเลยผูกก่อนผูกก่อนผูกก่อนเดี๋ยวเต่าสู่คิดนะครับ เต่าห่วงคน เป็นผมไม่ได้เลย อ่ะ ก็พอเราดูฟิล์มเอ็กซเรย์แล้ว ไอ้ช่วงเนี้ย หมอนรองกระดูกอันสุดท้ายเลยครับ เสื่อม กลายว่าเสื่อมสภาพ ซึ่งอายุยังไม่ถึง สามสิบ อ่า น้ำหนัก น้ำหนักตัวก็ไม่ได้เป็นคนที่ body ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่ทำนา ไม่ทำงานหนักเลย เลยมันเสื่อมได้ไงก็ ก็อาจจะเนื่องจากอุบัติเหตุ แล้วพอมาดูอีก อีก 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 อีกอันนึงอ่ะ อีกลายนึงอ่ะ มันก็เป็น ยังไม่ได้ทับเส้นประสาทนะครับ คือเส้นประสาทอยู่รอบๆ หมอนรองกระดูกอยู่นะ แต่ว่าอย่า อย่า อย่าไปยกของหนัก อย่าไปทำอะไร ซึ่งให้มันเคลื่อน ให้มันเคลื่อนมากไปกว่านี้นะครับ ส่วนหมอโรงพยาบาลนี้ก็บอกว่าให้กินยาเฉพาะ เฉพาะเวลาที่มีอาการนะครับ อีกคลินิกนึงก็บอกว่าให้กินยาหกเดือนนะครับ ก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกเลือกเอาว่าจะเอายังไงนะครับ เราเห็นแล้วว่าปัญหามันเกิดมาจากหมอนรองกระดูกที่มันเสื่อม หมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมที่มันไม่มีน้ำอยู่ในหมอนรองกระดูกนะ ต่อจะไฟกับบัว ตลอดเลยเวลาผมผมอยู่ข้างๆนะเขาจะไฟกันนะ เอ็กซ์สูขิดเต่าเองอะ เดินเดินมาเห็นผมอยู่ใกล้บัวไม่ได้นะเอาละมาข้างๆเรา ตลอดเวลาพาไปไหนเหมือนกัน เห็นหมาตัวอื่นจะมาใกล้เราไม่ได้นะห่วง มาปล่อยเล่นไม่เป็นไรนะครับ ผมยืนยันได้ หัวรองกระดูกก็ อย่างว่าครับอย่ายกของหนัก ถ้ามัน แล้ว ว่า ผมถามว่าจะไปจัดกระดูกได้ไหมเขาก็ว่ายังยังไม่แนะแนะนำให้ไปจัดกระดูก เดี๋ยวมันอาจจะเคลื่อนกว่านี้ ถ้ามันเคลื่อนกว่านี้นี่ขาจะรีบไปเลยนะ อย่ายกของหนักอย่า ตีลังกา โลดโผน ห
ง่าแตก
น้าแตก ไอ้ชิ้นเก็บอะไรวะ
เก็บไปแล้วครับ
โอ้ยงาแตก จริงเหรองาแตกเห็นเขาว่ากระเด็นโอ้ไปไปยังมาละแตกนี่
กับ กินแล้วก็จะจับไปจับมาของข้าแต่นี่วะ
เห็นมันมันอยู่นั่นเท่านั้นนะ
เล็กเนาะ เล็กกับเล็กปัง
โอ้ปัง โอ้โห แตก งาแตกพี่บัว อืม เออ ลมแรงนะช่วงนี้ หญ้ายาวดีใช่ปะ เออ หน้าฝนเนี่ยยาวไว เออ เออ เดี๋ยว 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 ไอ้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  อืมคุณแม่โทรบอก ครับก็ป้องกัน ทีนี้ก็ห้ามเลยนะทีนี้ ห้ามยกของหนักห้าม ยืนนานๆ แต่ว่าในเมื่อไขข้อมันเสื่อมไปแล้วนะ ที่จริงมันเสื่อมไปแล้วมันก็ มันจะทำ มันก็ จึงบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมันจะดีมาไหมก็ในเมื่อมันเสื่อมไปแล้ว เนาะ เกิดจากอุบัติเหตุนั่นแหละมันเสื่อมไปแล้ว เฮ้ยไปพอดยัง
ดูตามที่นั่น ป้า
ว่าจะฝ่าจะฝ่า มืออื่นกัน
ไม่ไม่
นะ
ไม่ไม่ไม่
อืม ครับ
ง่ายมากง่ายมากขึ้นเลย
<laughs> เอ๊ะ เห็นตาพรไม่ได้เลยเอง ตาพรเหมือนซื้อกาแฟมาให้เพพรครับ เช้าเย็นเช้าเย็นอยู่ เด็กๆไม่กินกัน เนี่ยคุณแม่ลีมาวันไหนเนาะ อืม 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 อืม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  อืม ที่บัวงาแตก อย่าเอ็ดไป มาเซอร์ไพรส์นะครับเซอร์ไพรส์ เจ้นี่ เจ้วันนี้ไม่รู้อื้อนานไหมอื้อกี่กองวันนี้รอดูก่อน เชือกคออยากใส่ให้บัวอยู่นะแม่ส่งมานะแต่ว่า เขาเล่นแรงนะเขาเล่นเชือกคอแรง ก็เลยไม่ค่อยอยากให้ใส่ เท่าไหร่ คอหนานะโอ้ ลูกรักไอ้ลูกรักไอ้อย่าอย่าอย่ามาจับอย่ามาจับคนกำลังกินอยู่อย่ามาจับ เอ้า ทำไมหางเลือดอีกอ่ะ โอ้ คุณพี่ โอ้เองนี่หาแต่แผลเว้ย ทายากันเลย ไหนตรงไหนเมื่อวานอ่ะ แผล อืม เหนือรับ ที่แพ้ตลอด <laughs> ดูเอาไว้ตรงผม เออ หนึ่งไหนตรงไหนอีก ตอนนั้นโนทิมตรงไหนตรงนี้อ่ะ ตรงนี้หายไวนะแผลช้างหายไว เออเก่ง ตรงไหนอีกที่โนแทงนะ หายแล้วนะดำหมดแล้วนี่ นี่ นี่ น้องโดนน้องแกล้ง อืม อืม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  อืมอืมอืม อืม ไป เดี๋ยวเราไปดูอาการเจ๊ไผ่วันนี้เจ๊ไผ่ก็ไม่ได้ไปขายของเนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับแม่สี สวัสดีครับ